ก่อนอื่นก็ กราบสวัสดีครับผม เป็นแฟน เอฟ ซี ร้านเจริญกลครับ ทั้ง ที่เป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่หรือว่า เอฟ ซี กำลังที่กดถือใจกด subscribe ให้ครับผมกันฟัง หรือว่า เอฟ ซี ทั่วโลกก็ได้ครับ เพราะว่า YouTube สามารถเบิ่งได้ทั่วโลกเนาะครับเนาะ มื้อนี้สิพามา เปลี่ยนบูชของ นิสสัน NY ครับ นี่ครับ บูชประตูครับ หลังจากที่ผมไปดัดแปลงมาแล้วครับ จาก จากที่ว่าเป็นประตูตกนะครับ นี่ ผมเปลี่ยนบูชนี่ครับ ชุดนี้เปลี่ยนแล้วนี่ครับ เปลี่ยนแล้วนี่คือเปลี่ยนให้แล้ว เรียบร้อย ดัดแปลงเปลี่ยนแล้ว สิมาใส่ครับอันนี้ ครับ อันเบิ่งแล้วมีแต่ประโยชน์กับฝากกด ไลค์กดแชร์กด subscribe นำในเด้อครับผม เปลี่ยนบูชประตู NV ครับมื้อนี้ประตูตก ปิดบ่ได้ปิดบ่นิ่มครับ ว่าคือ ข้างนี้ท่งเขาทา ตกประตู ปิดบ่นิ่มร้านเจริญกลขอนแก่นครับเฮ็ดได้ครับ เบอร์โทรกับศูนย์แปดเจ็ดเจ็ดสองสี่ห้าหนึ่งสี่หนึ่งครับ หรือว่าที่เป็นสมหมูสมปลาสมเนื้อก็มีขายครับอยู่หน้าร้าน พิมพ์เข้าไปเบิ่งในเพจก็ได้ครับร้านเจริญกลขอนแก่นมีขายครับ ฝากได้ด้วยครับผม เป็น งานสร้างอีกอีกคลิปหนึ่งที่ มัดแล้วก็เฮ็ดที่กันครับคือเฮ็ดผมครับ ตอนนี้เปลี่ยนบูทก่อน ฝากด้วยครับผม เอฟ ซี ทั่วโลกกันเลย เพราะว่าไทยลาวเขากับฟังภาษาเดียวกันนั่นล่ะ อันผู้เขามาชมกันเลยคันผู้ใดจะหัดสร้างก็ กดติดตามไว้เลยครับผมมีวิธีสอนนิดๆน้อยๆครับ การเปลี่ยนบูทประตูของที่ผมก็สิแนะนำวิธี ครับ เข้ากับ mark ไป แต่ถ้าเขาดีเอาจุด mark จุดใดก็ได้ครับเขา mark ไว้แล้วเขาก็วัด ครับ วัดเพื่อให้ประตูนี้ ตั้งง่าย บ่เสียเวลาหา เวลาตั้งผมจะ วัด เพื่อ อยากจะห้องสิกะ เดี๋ยวแต่สร้างที่เฮ็ดสมควรตกหน่อยตกหลายแต่กาว คือเขาถอดทีละตัวครับ ถอดทีละตัวมันสิง่าย เอ๊ะตัวนั้นแล้ว ตัวบนเอากับถอดตัวล่าง ฝากในเด้อครับผมร้านเจริญกรขอนแก่นครับแต่มีประโยชน์กับฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นะ เบอร์โทรก็ศูนย์แปดเจ็ดเจ็ดสองสี่ห้าหนึ่งสี่หนึ่งนี่แหละครับ ทางนู่นเจ้าเก่านี่ละ ครับเห็นบ่ถอดออกมาแล้วครับนี่ที่ไปอาดบูทใหม่นะครับ ไม่ ครับเห็นบ่ครับผม ไปเปลี่ยนมาแล้วครับ เปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาใส่คือเก่า ผู้ใดที่ยืมไปใส่ก็ได้เด้อครับตัวนี้ ของผมใส่มาโดนแล้วใส่ได้ครับตัวนี้เปลี่ยนบูท ตกประตูปิดบ่นิ่มครับ ใส่แล้วเราก็วัดคือเก่านะครับเขามากไปเท่าใดเราก็ใส่ เข้าไป นี่ครับเรียบร้อย นี่ครับ ประตูนี่ผมถอดออกแล้วเราก็ วัด เขามาร์กไว้เท่าใดก็เฮ็ดไปตามมาร์กเราแล้วครับ วิธีแก้ไข ประตูตกครับ สูตรนี้ใช้ได้ครับผู้ใดอยากเอาไปได้ก็ตามสบายครับ บ่ว่ากัน มายกซอยจักบาทนะ อันนี้เสียประตูขึ้นได้ครับบัตร อืม
บ่แกง
คือบ่เห็น ประตู
ข่อยอยู่
บ่เห็นยังไง
บ่ให้เห็น
บ่เห็นจะเอาประตูขึ้นได้เตือน
ไปไปไป
นี่ครับหลังจากเอาประตูขึ้นมาครับ ใช้ได้แล้วครับ ใส่ยากจังน้อยครับ ตูพวกนี้ น็อตเขาดูแคบ คอยใส่ครับ ฝากเด้อครับผมถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เด้อครับฝากกดติดตามนะ ร้านเจริญกลอนขอนแก่นครับ เปลี่ยนบูทประตู เอ็น วี ครับมื้อนี้ เอ็น วี เอ็น วี นิสสัน เอ็น วี ครับ ประตู นี่ครับ แน่นตึบครับบัดนี้ครับบนโยกไปทั้งรถเลยบัดนี้ ว่ามีสะดุดบัด เอ๊ครับ ตระกูลรถนิสสันนะครับ มันจะมีแป้นเดี๋ยวผมจะ ถ่ายเบิ่งนะครับ นี่เห็นไหมครับนี่ แป้นมันที่แตก อันนี้ของใหม่ครับ นี่ นี่นี่นี่คือแป้นใหม่ ครับนี่แป้นเก่าเห็นไหมครับนี่มันแตก มันมันมีพลาสติกหุ้ม เห็นไหมครับนี่ นี่เหล็ก ครับ มันต้องเปลี่ยนแป้นพร้อมถ้าเราเปลี่ยนแตะบูทบ่เปลี่ยนแป้น ประตูก็ปิดได้ก็บ่นิ่มครับเดี๋ยวติปิดให้เบิ่งครับ อ๋อมันคือกลับหน้าบ่ได้ เดี๋ยวเด้อครับ ตั้งแป้นจักหน่อยกัน ฟาด ไป แก่บ่ตีง แป้นก็เลย ถ้าเราบ่ใส่แป้นใหม่นี่ครับเพิ่นแป้นใหม่มันจะมีพลาสติก แม่นประตูเปลี่ยนดีปานใดก็บ่นิ่ม มันสิปิดดัง ก็แรงก็แรงคือเก่าล่ะครับ เสียงที่บ่นุ่ม เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิเปลี่ยน เป็น เอาตัวนี้ออกเอาตัวมีแป้นใส่ให้ฟัง นะครับ เสียงระหว่างที่มีแป้นเห็นบ่ครับ นี่แป้น เบิ่งยาก กล้องกลับหน้าบ่ได้นะครับ นี่นี่แป้นที่ผมใส่เข้าไปใหม่เพื่อที่ฟังเสียงกับนี่แป้นของห้าง ครับต่อของเพิ่นเพิ่นบ่เปลี่ยนเพิ่นเอาแต่ตัวนี้ใส่ แต่ผมสิให้ฟังเสียงซื่อๆผมสิถอดออก ครับ เห็นบ่ครับ เสียง นี่ครับ เสียงนุ่มครับ เสียงประตูนุ่มแบบที่แน่นตึ๊บเลยครับ เนี่ยเขาเอิ้น เสียงเสียงของ ประตูที่สมบูรณ์เห็นไหมครับ อ่ะต้องมีแป้นพร้อม ซึ่งเป็นแป้นแบบนี้ครับพลาสติกต้องมี ครับนี่ ขอบคุณหลายๆครับ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นำเด้อครับผม กดติดตามนำได้แห่งดีครับ ร้านเจริญกลอนขอนแก่นครับเบอร์โทรก็ศูนย์แปดเจ็ดเจ็ด สองสี่ห้าหนึ่งสี่หนึ่งครับสวัสดีครับ